บลูล็อคขังดวลแข้ง Neo Egoist League ตอนที่ สองร้อยสิบสาม เมื่ออิซึงิสามารถยิงประตูไปได้เสียงโฆษกเนี่ยก็ได้พูดออกมาอิอิซึงิโยอิจิเอสแห่งบลูล็อคในที่สุดเขาก็เล่นประตูแรกไปแล้วครับผมนี่เป็นการทำประตูแรกของเขาใน Neo Egoist League เลยก็ว่าได้และนี่ยังเป็นประตูแรกของการแข่งบาสาดมุนเช่นปะทะกับอูเบอร์อีกด้วยอิงอาราชิที่กำลังดูข้างสนามเนี่ยก็ได้พูดออกมาโหอะไรวะนั่นส่วนไอคูที่ได้เห็นแบบนั้นเนี่ยก็ได้พูดออกมา ใช้การยิงโดยไม่จับโดยใช้เท้าซ้ายงั้นเหรอเหมือนว่าตอนนี้เจ้าหมอนั่นจะมีอาวุธลับอยู่บ้างแล้วงั้นสินะจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาหาเนสเนสในตอนนี้เนี่ยถือเหงื่อตก บ้านะเป็นเป็นไปไม่ได้รูปแบบใหม่ที่ไม่เคยมีมาก่อนการยิงโดยไม่จับโดยการใช้เท้าซ้ายเนี่ยนะไม่เห็นมีบอกในฐานข้อมูลเลยนี่โยอิจิการแข่งก่อนหน้านายยังใช้เท้าซ้ายทำประตูไม่ได้ด้วยซ้ำแต่แล้วทำไมกันล่ะแค่ผ่านมาไม่กี่วันทำไมนายถึงนี่แกนะไปทำอะไรกับร่างกายมากันวะเมื่อสิ้นคำพูดนั้นภาพของมังงะก็ได้ตัดไปห้าวันก่อนก่อนการแข่งนะห้องฝึกซ้อมอิซึงิที่มาหาตัวของฮีโร่จีนแดงอย่างคุนิอามิเนี่ยก็ได้พูดออกมา ไงไอ้เจ้ากล้ามฉันต้องการให้นายช่วยฉันหน่อยนะและเหมือนความคิดทุกอย่างของอิซึงินะครั้งนี้เนี่ยจะเกิดจากความคิดหรือว่า skill มาริเซียของอิงาราชิที่ได้พูดมาทำให้ตอนนี้อิซึงิเนี่ยเกิดไอเดียซึ่งคำพูดของอิงาราชินะตอนนั้นอิงาราชิเนี่ยก็ได้พูดออกมาว่าฉันนะฝึกใช้ทางด้านขวาเพื่อให้เจ้าพวกโง่นั้นนะเข้ามาโดนท่าฟาวฉันไงเล่าและจากคำพูดนั้นแหละทำให้ตอนนี้อิซึงิได้มาหาคุนิอามิและจากนั้นอิซึงิก็ได้พูดออกมาฉันเพิ่งคิดได้ว่าถ้ายิงไม่จับฉันตอนนี้มีจุดอ่อนอยู่จุดอ่อนก็คือฉันสามารถเตะได้แม่นยำได้มากสุดคือเท้าขวาเท่านั้นแต่ว่ากลับกันตัวนายถนัดในการเตะทั้งเท้าซ้ายและเท้าขวาสิ่งนั้นคือสิ่งที่นายได้ก๊อปปี้โนเอลโนอาร์มาอีกทีพองั้นแล้วนายนะช่วยสอนฉันทีทำยังไงฉันถึงสามารถเตะได้สองเท้าแบบนายได้นะเมื่อสิ้นคำพูดนั้นคุนิอามิตอนนี้เนี่ยถึงก็เหวอเลย อ๋ออยู่ๆก็พูดจาแบบนี้เอาเลยงั้นเหรอนายนี่มันขยักขยงชะมัดไปพ้นเลยไปไอ้พวก striker syndrome อิซึงิเนี่ยก็ได้ตอบกลับอ่ะเดี๋ยวซี่ขอโทษเธอคือว่าเดี๋ยวก่อนคือที่มาในครั้งนี้ฉันได้แค่อยากฝึกเท่านั้นฉันอยากรู้วิธีการใช้ร่างกายของนายนะแต่ว่าคุนิอามิเนี่ยก็ได้ตอบกลับไปฉันขอปฏิเสธเธอนายทำอย่างนั้นน่ะนายได้จบด้วยการทำลายสเปคของตัวเองลงทิ้งแน่ตัวฉันเองเนี่ยฝืนตัวเองหลายครั้งให้กลายเป็นนักเตะที่สามารถใช้สองเท้าเพื่อเอาตัวรอดได้แต่ว่าที่มันได้ผลก็เพราะว่าฉันมีความสามารถในการใช้งานของมันด้วยอีกอย่างเลยคือการที่นายจะมาลอกเลียนแบบฉันน่ะมันไร้ประโยชน์เพราะว่าตัวนายกับตัวฉันมีขนาดตัวที่มันต่างกันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดนายอยากมาฝึกซ้อมกับฉันแล้วก็มันมีบางอย่างที่มันแตกต่างกันสิ่งนั้นจะคอยทำลายสมดุลของนายและมีโอกาสที่ความสามารถในการเล่นบอลของนายจะตกลงตัวนายไม่เคยคิดถึงจุดๆนั้นเลยงั้นสินะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดนายอยากแข็งแกร่งได้ด้วยวิธีทางลัดแล้วก็ชีวิตนายในฐานะฟุตบอลน่ะมันก็ได้จบลงไปแล้วล่ะและเมื่อสิ้นคำพูดนั้นตัวของอิซึงิเนี่ยก็ได้ตอบกลับไปอืมตอนนี้หมอนี่นะกำลังพยายามในการเตือนเราเพื่อไม่ให้เราทำลายตัวเองงั้นเหรอแต่ว่าเดี๋ยวก่อนคุนิอามิอย่างน้อยฉันก็อยากให้นายแต่ว่าคุนิอามิเนี่ยก็ได้พูดกลับไป น่ารำคาญใช่ไหมวินาทีนั้นจิงอิรินะฮะก็ได้โผล่มาพอดีอ่าอยู่นี่นี่เอง เจอตัวนายสักทีซึ่งเหมือนตอนนี้จิงอิริอิซังิและคุนิเอมิเนี่ยจะอยู่ด้วยกัน เสียงจิงอิริเนี่ยก็ได้พูดต่อ ว่าไงอิซังิต้องขอโทษด้วย ถ้าเกิดฉันเข้ามาขัดจังหวะอะไรนะแต่ว่าอิซังิเนี่ยก็ได้พูดกลับไป ไม่อะไม่ได้ขัดเลย แต่ว่านายมาทำอะไรที่ตึกของเยอรมันงั้นเหรอ จิงอิริเนี่ยก็ได้ตอบกลับมา ตัวฉันมาที่นี่ก็เพื่อหาคุนิอามิน่ะเพราะว่าเจ้าหมอนั่นน่ะเมินตัวฉันตั้งแต่การแข่งแล้ว และก็ยังมาเมินฉันหลังการแข่งอีกด้วย ก็เลยมีเรื่องจะคุยด้วยหน่อย แต่ว่าเน่คุนิอามิเมื่อสิ้นคำพูดจิงอิริคุนิอามิเนี่ยก็ได้พูดกลับไป ไปพ้นเถอะนะเพราะว่าฉันไม่มีอะไรอยากพูดกับพวกแกซะหน่อย พองั้นแล้วจงไปซะ แต่ว่าจิงอิริเนี่ยก็ได้ตอบกลับอ้ายจริงเหรอ พอดีว่าแค่รับฟังก็ยังดี พอดีว่าฉันมีเรื่องที่ต้องพูดด้วยได้นะ ฉันเข้าใจที่นายเปลี่ยนไปทั้งสไตล์การเล่นแล้วก็ออร่าของนายในตอนนี้มันแตกต่างจากเดิม แต่ว่าฉันเองก็เปลี่ยนไปเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วต่อจากนี้นะฉันจะคอยจับตาดูนาย ส่วนตัวนายเองนะก็ต้องจับตาดูฉันด้วยล่ะ โอเคไหม แต่แล้ววินาทีนั้นตัวของบาจิระเนี่ยก็ได้โผล่มาจากไหนไม่รู้ อ่าหืม เอ่อ รวมตัวกันอยู่เหรอทำให้ตอนนี้ทั้งสามคนเนี่ยตกใจมาก เอ๊ะ บาจิระเหรอ และจากนั้นบาจิระเนี่ยก็ได้ปาบอลใส่หน้าอิสงิ ขอร่วมวงด้วยคนหนึ่งสิ อิสงิที่โดนบอลปาเนี่ยถึงกับหน้าสั่น จากนั้นจิงอิริเนี่ยก็ได้พูดมา นายมาที่นี่หาคุนิอามิงั้นเหรอ จากนั้นบาจิระก็ได้ตอบกลับ ใช่ฉันมาหาหมอนั่น และพอดีว่าฉันก็อยากจะมาหาอิสงิด้วยนะ พอดีว่าฉันเห็นการแข่งของบาสสันเหมือนเช่นกับแมนชายที่แข่งผ่านจอแล้วล่ะ การแข่งตะกี้นะสุดยอดเลย พวกนายนะปล่อยพลังอีโก้มาได้อย่างสุดยอด นึกว่าชาวไซย่าไปเลยละทำให้ตอนนี้ทุกคนที่ได้ฟังบาจิระพูดเนี่ยถึงกับงง อะไรของมันวะ ปล่อยพลังอีโก้ จากนั้นบาจิระก็ยังพยายามในการสื่อสารอยู่ ก็แบบการยิงประตูของคุนิอามิเงี้ย การเคลื่อนที่ของอิสงิเงี้ย และก็อย่างนะจิงิริท่าของนายคืออย่างสุดยอด Golden Zone เงี้ย แต่แต่แต่ฉันมาที่นี่เพื่อขอร้องคุณฮีโร่จีนแดงนั่นแหละ เพราะฉะนั้นมาฝึกด้วยกันดีกว่านะ เมื่อสิ้นคำพูดนั้นคุนิอามิเนี่ยก็ได้ตอบกลับไป แกก็อีกคนนึงงั้นสินะ ฉันไม่ได้สนการรวมตัวว่าบ้าแบบนี้หรอก บาจิระก็ได้ตอบกลับ ฉันก็ไม่ต่างจากนาย ฉันแค่อยากทราบว่าทักษะการเลี้ยงลูกของฉันน่ะมีประสิทธิภาพมากเพียงใด ทักษะการเลี้ยงบอลฝ่าฝั่งตรงข้ามน่ะอยู่ในระดับสูงมากแค่ไหนแล้ว เพราะฉะนั้นพวกเราน่ะ มากลืนกินกันเหมือนก่อนดีกว่า จีริเนี่ยก็ได้พูดแทรก งั้นก็แข่งกันแบบสองต่อสองเพราะฉันเองน่ะต้องการทดสอบความเร็วด้วย เสียงบาจิระเนี่ยก็ได้ตอบกลับมา โอเค เพราะว่าฉันอาจจะจับมือกับอิสงิละ ส่วนอิสงิตอนนี้ที่ได้ฟังเนี่ยกำลังคิดในใจ เดี๋ยวก่อนนะ ทั้งบาจิระและจิงอิริแม้ว่าสองคนนี้เนี่ยจะได้ความสามารถใหม่มาแล้ว แต่ไม่ใช่เพียงแค่นั้น พวกเขายังปรับสไตล์การเล่นเสริมอาวุธที่แข็งแกร่งอีกด้วย เพราะแบบนั้นบางทีเลยไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนทุกอย่างไปหมด ตอนแรกตัวเราเองก็กะยอมแพ้เรื่องการเตะสองเท้าไปแล้ว แต่ถ้าเกิดเราสามารถเตะเท้าซ้ายได้ ในขณะที่ตอนนี้ตัวเราสามารถใช้การยิงโดยไม่จับได้ มันจะเป็นจุดในการเติมเต็มเรา และจากนั้นอิสงิก็ได้พูดออกมา อ่า ฉันรู้แล้วว่าฉันต้องทำอะไร จากนั้นเสียงคุณนิอามิเนี่ยก็ได้พูดออกมา เออถ้าอยากเล่นนักแล้วก็จัดไป ฉันจะร่วมวงกับพวกแกก็ได้ จากนั้นจิงอิลีก็ได้พูดกับจัดไปพ่อหนุ่มหุ่นไซบอร์กเรนสุเกะ และบาจิระเนี่ยก็ได้พูดต่อ งั้นเรามาลุยกันเลยดีกว่า เหล่าอีโกอีทั้ง สี่ จากนั้นภาพตัดมาหาสถานการณ์ปัจจุบันอีกครั้ง อิซึงิตอนนี้เนี่ยก็ได้คิดในใจ การฝึกซ้อม สองต่อ สอง ในวันนั้น ตัวเราได้คำใบ้บางอย่างมา เกี่ยวกับการยิงไม่จับของเรา บวกกับอาวุธที่ สอง ของเราที่ได้พัฒนามา ตัวเรานะตอนนี้เนี่ยจะสามารถใช้มัน ในการถล่มการแข่งกับอูเบอร์ครั้งนี้ได้ และแล้วมังงะเรื่องบลูล็อคตอนที่ สองร้อยสิบสาม ก็ได้จบลงไป